สวัสดีครับ ผมตุลณัฐธัญ จุนวัชรพงศ์นะครับ จากที่หลายๆคนได้ถามเข้ามาว่ากีฬาแฟลกฟุตบอลนี่คืออะไร ในวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำกีฬาแฟลกฟุตบอลที่คนได้รู้จักกันครับ ผมก็จะไม่พูดถึงกฎหรืออะไรมากมายให้มันน่าเบื่อนะครับ เราจะอธิบายคร่าวๆกันว่าแฟลกฟุตบอลนี่คืออะไร หลายๆคนก็อาจจะรู้จักอเมริกันฟุตบอลหรือว่ารักบี้กันแล้วที่เราต้อง tackle หรือวิ่งไปรวบฝ่ายตรงข้ามเนี่ยให้เขาล้มลงกับพื้นเพื่อที่หยุดเขาใช่ไหมครับ แต่ว่ากีฬาแฟลกฟุตบอลเนี่ยเราจะเปลี่ยนการ tackle เป็นการดึงธงที่เอวแทน แฟลกฟุตบอลเนี่ยจะตัดการปะทะทุกอย่างออกไปหมดเลยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะดึงแฟลก เอามาดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่าว่า อุปกรณ์แฟลกฟุตบอลต้องมีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยคือ แฟลกนั่นเองนะครับมาเป็นเวลานี่แฟลกจะมีสองข้างอย่างนี้นะครับ ซ้ายกับขวาเอาไว้ให้ฝ่ายตรงข้ามดึงนะครับ ตอนใส่เข้าไปมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้อยู่ที่เอวประมาณนี้สองข้าง ให้ฝ่ายตรงข้ามได้ดึง อย่างที่สองเลยคือถุงมือ นี่ถุงมือมันจะเหนียวๆนะครับ เอาไว้ช่วยในการรับลูกนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่เป็นอุปกรณ์เสริมที่ดีมาก อย่างที่3นะครับคือรองเท้าสตั๊ด จะเป็นรองเท้าสตั๊ดฟุตบอลธรรมดาทั่วไปก็ได้ หรือว่าเป็นรองเท้าสตั๊ดอเมริกันฟุตบอลแบบนี้ก็ได้ เวลาเล่นแฟลกฟุตบอลเนี่ยเราจะเล่นกันบนสนามหญ้านะครับ เพราะฉะนั้นใส่สตั๊ดไว้จะดีกว่าจะได้ไม่ลื่นนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ลูกนั่นเองนะครับ ใช้ลูกไซส์ทั่วไปเลยครับ ลูกไซส์ Official นะครับ ไซส์น่าจะเป็นไซส์7นะครับ ถ้าเป็นไซส์ Official ที่เราใช้เล่นกันหลายคนอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ฟุตบอล มันฟุตบอลฟุตมันแปลว่าเท้าบอลก็แปลว่าลูกทำไมถึงชื่อว่าฟุตบอลนะครับ เป็นความรู้เล็กๆนะครับ ก็คือว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาใช้มาตราการวัดที่ต่างจากประเทศอื่นนะครับ เขาใช้ฟุตเขาใช้นิ้วนะครับ ลูกอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันมีความยาว 1 ฟุตพอดีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเรียกว่าฟุตบอลนะครับ มีความยาว 1 ฟุต อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆ กีฬานี้เหมาะกับใคร ผมพูดได้เลยว่าแฟลกฟุตบอลเนี่ยเหมาะกับทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นผู้ที่มีอายุหน่อยแล้ว ถ้าคุณยังวิ่งได้หรือคุณรักในการออกกำลังกายเนี่ย คุณสามารถเล่นกีฬานี้ได้เลยครับ กีฬานี้เหมาะสำหรับทุกๆคนทุกเพศทุกวัย เราพูดถึงจำนวนผู้เล่นในแต่ละทีมกัน แต่ละทีมจะมีผู้เล่น 12 คน แบ่งออกเป็นทีมบุกและทีมรับ โดยแต่ละทีมต้องมีผู้เล่น 5 คนอยู่ในสนามตลอดเวลาห้ามขาดหรือห้ามเกิน แต่ละทีมเนี่ยจะเปลี่ยนผู้เล่นลงกี่ครั้งหรือออกกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวน เรามาพูดถึงทีมบุกกันดีกว่า ทีมบุกที่จะมี 5 คนเนี่ยหนึ่งเลยคือ quarterback quarterback ก็คือคนที่ปาลูกออกไปนะครับ quarterback จะเป็นคนวางแผนออกแผน แล้วก็เป็นคนปาลูกเป็นตัวที่สำคัญมากๆในเกมรุก quarterback ก็เหมือน point guard ของบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ ส่วนอีก 3 คนก็คือปีกหรือ wide receiver ปีกหรือ wide receiver เนี่ยก็จะเป็นตัวที่วิ่งออกไปตามแผนที่ quarterback ให้มา แล้วก็รับลูกแล้วก็พยายามวิ่งเข้าไปใน end zone ให้ได้นะครับ เพื่อจะได้คะแนน เดี๋ยวผมจะมาอธิบาย end zone ให้ฟังอีกทีนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเลยคือ center center นี่ก็สำคัญมากๆเหมือนกัน เพราะทุกครั้งที่จะเริ่มเนี่ยลูกจะอยู่ที่พื้น ลูกจะไม่สามารถขยับออกจากพื้นได้ เพราะฉะนั้น center จะเป็นคนที่ snap ลูกออกมาจากพื้นให้ขึ้นจากพื้นให้ไปถึงมือ quarterback ต่อไปเรามาพูดถึงทีมรับ ทีมรับจะมีหนึ่งตัวเลยที่สำคัญมากๆ คือ blitz blitz คือตัวที่วิ่งเข้าไปกดดัน quarterback ในการปา ซึ่ง blitz เนี่ยจะต้องยืน 7 หลาออกจากลูกนะครับ 7 หลาห่างจากลูก ไม่งั้นถ้าเกิดเข้าไปมากกว่านั้นจะเป็นการฟาวล์นะครับฉะนั้นต้องยืน 7 หลาห่างจากลูกต้องยกมือค้างไว้ และพอ quarterback snap ลูกขึ้นมาปุ๊บวิ่งเข้าไปกดดัน quarterback ได้นะครับ การเล่นทีมรับเนี่ยมันง่ายๆเลยครับเหมือนบาสเลยครับ มันจะมีการเล่น man to man หรือจะมีการเล่นโซนนะครับ เป็นโซน 2 2 3 1 3 2 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปเราพูดถึงไซส์ของสนามกันนะครับ สนามเนี่ยจะมีความยาว 70 หลานะครับ ไม่เหมือนกับสนามอเมริกันฟุตบอลทั่วไปที่จะมีความยาว 100 หลา ซึ่งสนามความยาว 70 หลาเนี่ยจะรวมระยะใน end zone แล้วด้วย เรามาพูดถึง end zone กันดีกว่า ถ้าเกิดสมมุติทีมผมกำลังบุกไปข้างหน้าฝั่งนู้น end zone ข้างหลังคือฝั่งของผม ผมต้องเอาลูกเข้าไปอยู่ใน end zone ฝั่งตรงข้ามให้ได้ แล้วหลังจากที่เราเอาลูกเข้าไปได้แล้วเนี่ย เราจะได้ 6 คะแนนนะครับ ซึ่งนั่นคือคะแนนที่ได้ในการทำ touchdown แต่ละครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งที่เราได้ touchdown เราจะมีโอกาสได้ทำ extra point 1 ครั้งนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเอา 1 คะแนน หรือว่าจะเอา 2 คะแนนนะครับ ถ้าเราเอา 1 คะแนน กรรมการก็จะให้เราเล่นจากเส้น 5 หลาเพื่อที่ทำ1คะแนน ส่วนถ้าเราต้องการ 2 คะแนนเนี่ย เราต้องเล่นจากเส้น 10 หลาเพื่อที่จะทำ2คะแนนครับ ก็ถ้าถามว่ากีฬานี้เนี่ยมีเล่นที่ประเทศไทยไหม ผมตอบได้เลยครับ มีกันมานานมากแล้วครับ มีถึงกระทั่งทีมชาติด้วยนะครับ และทีมชาติเนี่ยก็เคยคว้าแชมป์โลกมาด้วยนะครับในปี 2006 แต่ทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมีแข่งกันอยู่เรื่อยๆนะครับในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกหรือระดับประเทศต่างๆ นานานะครับ ในปีนี้เนี่ยก็จะมีการแข่งชิงแชมป์โลกที่อิสราเอลด้วยครับ ซึ่งประเทศไทยก็จะส่งทีมไปแข่งกันด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆทำหรือว่ากีฬาใหม่ๆเล่นก็ลองดูกีฬานี้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดยังไม่แน่ใจเนี่ยก็สามารถดูได้ในเพจ Thailand Flag Football League แบบที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ก่อนนะครับ หรือว่าดูการซ้อมร่างกายของผมในเพจ TNT Footwork ของผมก่อน ถ้าเจอสนใจจริงๆเนี่ยจะเล่นกีฬานี้ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมากเลยครับ แค่มีตัวและใจที่พร้อมออกกำลังกายไปด้วยกันเนี่ยก็สามารถมาซ้อมด้วยกันได้หรือมาลองเล่นด้วยกันได้ก่อนก็ได้นะครับงั้นก็ไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ